พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก เราระลึกถึงพระพุทธองค์ สวัสดีวันพุธ หัวใจนักพูดที่ดี หนึ่ง พยายามฟัง อ่าน และขบคิด พิจารณาให้มาก สอง พยายามสอนตนเองให้ได้ก่อน แล้วจึงค่อยสอนผู้อื่น สาม ฝึกฝนปรับปรุงตนให้ดีขึ้นอยู่เสมอ สี่ แสวงหาท่านผู้รู้หรือบัณฑิตเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ห้า จงพูดด้วยเมตตาจิต อย่ามุ่งลาภ สักการะ และชื่อเสียง หก อย่ารีบรับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของผู้อื่นในทันที เจ็ด ในขณะพูดให้จิตมีสติสมาธิและสัมปชัญญะอยู่เสมอ คาถาบูชาพระพุทธนิมิตวิชิตมาร วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธนิมิตตัง อหังวันทา ขมามิหัง พุทธนิมิตตัง สหัสสะโกติ เทวตานัง พุทธนิมิตตัง สาธุ รูปานัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง คำพระสอน หลวงพ่อชา วัดหนองป่าพง ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนานานนับหลายชั่วโมง บางคนคิดว่านั่งภาวนานานเท่าใด ก็จะยิ่งเกิดปัญญามากเท่านั้น ปัญญาที่แท้จริงเกิดจากการที่เรามีสติ ในทุกๆอริยบท การฝึกปฏิบัติของท่านต้องเริ่มขึ้นทันทีที่ท่านตื่นนอน และต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องไป จนกระทั่งนอนหลับ สาระพันวันละเรื่อง เรื่องหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาเป็นอยู่อย่างมักน้อยสันโดษมาก กุฏิของท่านแทบจะโล่ง เพราะมีแต่เตียงนอนและของใช้ที่จำเป็น เช่นกระโถน ไม่มีของใช้ฟุ่มเฟือยเลย ส่วนวัตถุสิ่งของต่างๆที่ญาติโยมนำมาถวายอยู่เสมอนั้น ท่านก็ส่งต่อไปให้ลูกศิษย์ตามวัดสาขาต่างๆหมด ท่านไม่เคยมีบัญชีเงินฝากส่วนตัว ปัจจัยหรือเงินทำบุญที่โยมมาถวายนั้น ท่านให้เป็นของกลางหมด เราพอกิน พออยู่แล้ว จะมากอะไรทำไมนะ กินข้าวมื้อเดียว ท่านเคยพูดให้ฟัง บ่อยครั้งที่โยมมาตัดพ้อต่อว่า เพราะได้ปวารณาถวายปัจจัยไว้ให้ท่านใช้ในกิจส่วนตัว แต่หลวงพ่อชาท่านไม่เคยเรียกใช้สักที ท่านเคยปรารภกับลูกศิษย์ว่า ยิ่งเขามาปวารณาแล้วเรายิ่งกลัว คราวหนึ่ง มีผู้เอารถไปถวายหลวงพ่อชา รบเร้าให้หลวงพ่อรับให้ได้ โดยขับมาจอดหน้ากุฏิของท่าน แล้วเอากุญแจใส่ย่ามท่านไว้ แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อชาท่านไม่เคยไปดูรถคันนั้นเลย พอออกจากกุฏิท่านจะเดินไปทางอื่น จะไปในเมืองท่านก็ขึ้นรถคันอื่น หลังจากนั้นเจ็ดวัน ท่านก็เรียกโยมคนหนึ่งมาหาและบอกว่า ไปบอกเขาเอารถกลับคืนไปนะ เอามาถวายค่อย ค่อยก็รับไปแล้ว เดี๋ยวนี้ค่อยจะส่งคืน มันไม่ใช่ของพระ อีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อชาท่านจะไปวัดถ้ำแสงเพชร ลูกศิษย์ที่มีรถส่วนตัวคันงาม ยี่ห้อดัง ต่างแย่งกันนิมนต์ให้ท่านขึ้นรถของตน ซึ่งจอดเรียงรายอยู่ที่ลานวัดให้ได้ หลวงพ่อชาท่านกวาดตาดูสักครู่ ก็ชี้มือไปที่รถเก่าปูโรทั่งคันหนึ่ง พร้อมกับพูดว่า อ่า ไปคันนั้น เจ้าของได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจสุดขีด รีบเปิดประตูนิมนต์ให้หลวงพ่อชาท่านนั่ง ว่ากันว่าการเดินทางวันนั้นใช้เวลานานกว่าปกติ เพราะขบวนรถคันงาม ความเร็วสูง ต้องค่อยๆขับตามหลัง รถโกโลโกโสไปโดยดุษณียภาพ